พี่น้องจวดๆบ่าวแม็ก โอ้ยแล้วครับพี่น้องมาเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้โห แจกโอ้ย มาพี่น้องตำบักหุ่งมาเลย ใส่ลงกัน ใส่ชูรสใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลาย พี่น้อง น้ำปลา โคเล่โคเล่ ชิมเบิ้ง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมา อ่ะพี่น้องมา โอ้แซ่บกันไหม โอ้โหตำบักหุ่งแซ่บกันไหมเลย หอมหอม เสียบเบิ้งพี่น้อง แซ่บหน่อยแซ่บแซ่บ พี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆน้ำบ่าวแม็กเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องฝ่ายสุขุสุคนครับ วันนี้มาพบมาพอบ่าวแม็กบึงกาฬอีกเช่นเคยครับพี่น้อง มาวันนี้มีแนวแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องอีกครับผม นี่ก้อยเนื้อพี่น้อง แซ่บเหมือนกันพี่น้องเนี่ย ตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆเหมือนกันไหมกับปลาร้าแล้วก็แคบหมู ขนมจีนพี่น้องแล้วก็ผัก ครับผมบ่ต้องมีอย่างมากมายครับสำหรับบ่าวแม็ก ยัด นะแซ่บๆเหมือนกันรส ก้อยดิบพี่น้องเอ้ย กุศลนั้นวะ ข้าวปุ้นกัน ลาวสุดเลยพี่น้องเนี่ย อืมมันหงไปเพชร เพชรแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง นะ อืม สุดนั้น เนาะ โอ้ยก้อยดิบแซ่บๆเหมือนกัน อืมเนาะ ก้อยดิบยามเที่ยงแซ่บๆกับบรรยากาศริมน้ำมาแซ่บๆน้ำบ่าวแม็กเด้อ อืมอืม สุดสดน้ำน้อง อ่ะพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันนี่ ก้อยดิบมือ หวานพี่น้องเอ้ยกับคำเขาแซ่บๆเหมือนกันไหม อือ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ริมแม่น้ำ มาตกปลาเนี่ยก็เลยได้ตำบักหุ่ง ก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ยกินเที่ยง แซ่บกันมา สุดตัวนั้นวะ ดูโดดแล้ว คุยแล้วพี่น้องโอ้ ก้อยดิบแซ่บขนาด บรรยากาศริมน้ำน้องเอ้ย อ่ะกินอย่างก็แซ่บวะตอนนี้ ล้าวเลย ตำบักหุ่งเผ็ดพี่น้องเอ้ยกินริมแม่น้ำ สุดตัวนั้นวะ ขออนุญาตสดพี่น้องเอ้ยนะ อืม สุดเท่านั้นวะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องเอ้ย มา แซ่บๆน้ำบ่าวแม็กครับ มาพี่น้อง โอ้ก้อยดิบ แซ่บๆกันพี่น้องโอ้ คุยแล้วพี่น้องเอ้ยก้อยดิบ มาแซ่บๆน้ำบ่าวแม็กครับ อืม สดแล้วพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเผ็ดๆกันเลย เผ็ดๆแซ่บเผ็ดๆแซ่บๆกันเนาะ อืม อื้อหือ โอ้ยแล้วพี่น้องเอ้ยก้อยดิบ อื้อหือ แซ่บ มาไปเพิ่มกันพี่น้อง อื้อหือ ก้อยดิบเป็นร้านพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ตำหุ่งเผ็ดๆบ่าวแม็ก โอ้แซ่บคักน้องเลย มันตกปลา บรรยากาศดีๆเนาะ อืมอืมกินตำหุ่งเผ็ดๆบ่เนี่ย กับก้อยซีนอืมก้อยเนื้อแซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งเผ็ดกับบรรยากาศกินยามเที่ยงกันพี่น้องเอ้ยนะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า ยูทูบ บ่าวแม็กบึงกาฬครับพี่น้องแล้วก็เพจบ่าวแม็กบึงกาฬครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้บ่าวแม็กด้วยนะครับเด้อ ครับวันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ